เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 9 พฤษภาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยเช้านี้กันดีกว่านะผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเช้านี้ กระแสมาแรงยะโฮร์ ดารุล ทักซิมเล็งคว้าแข้งระดับท็อปทีมชาติไทยร่วมทีมโควต้าอาเซียน โดยกระแสมาแรงซะเหลือเกินนะผมเมื่อยะโฮร์ ดารุล ทักซิมนะฮะเล็งคว้าแข้งระดับท็อปทีมชาติไทยมาร่วมทีมโควต้าอาเซียนนั่นเอง โดยหลังจากก่อนหน้านี้มีกระแสอย่างมากนะฮะมาว่าดิเอโก้ หลุยส์ซานโตเตรียมย้ายกลับมาค้าแข้งที่ไทยลีกหลังจากเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับทีมยะโฮร์ ดารุล ทักซิมทีมยักษ์ใหญ่ของมาเลเซียซุปเปอร์ลีกและยังไม่มีทีท่าว่าจะต่อสัญญาแต่อย่างใด ล่าสุดมีรายงานมาว่าตุนกูอิสมาอิลสุลต่านอิสบราฮิมประธานสโมสรยะโฮร์ ดารุล ทักซิมมีความสนใจเล็งคว้าตัวนักเตะระดับท็อปของทีมชาติไทยพร้อมจะพิจารณาดึงตัวไปร่วมทีมในโควต้าอาเซียนแทนที่ฮาริลฮารุยกองหน้ากัปตันทีมชาติสิงคโปร์และต้องมาลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นใครนะฮะที่ย้ายไปลุยต่างแดนในครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้ค่าเหนื่อยมหาศาลอย่างแน่นอนซึ่งเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของมาเลเซียอย่างเนี้ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วอีกทั้งจะเล่นในสนามที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดในอาเซียนอีกด้วย ทั้งนี้ที่สโมสรมาเลเซียซุปเปอร์ลีกฤดูกาล 2020 ได้มีการดึงนักเตะไทยไปค้าแข้งแล้วกว่า 3 รายด้วยกันประกอบไปด้วยนพพล พุทธซ้อน เดนิส บูเชนิงและล่าสุดอานาวินจูจินนั่นเองครับ เอานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าใครนั้นจะเป็นนักเตะของโควต้าอาเซียนของทางลีกมาเลเซียนะครับโอ้โหน่าสนใจมากๆเลยนะฮะเพราะว่าต่างชาติเริ่มมาสนใจนักเตะไทยกันมากยิ่งขึ้นแล้วครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ มาก้าจัดอันดับตราสโมสรมารินอสอยู่เหนือมิลานอาร์เซนอลและดอร์ทมุนด์ โดยสโมสรอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะฮะแชมป์เจลีกฤดูกาลล่าสุดทีมต้นสังกัดของเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยได้รับการจัดอันดับจากการโหวตของแฟนบอลจากทั่วโลกมาแล้วว่า เป็นสโมสรที่มีตราสัญลักษณ์สวยงามเป็นอันดับที่ 12 ของโลกซึ่งเป็นเพียงสโมสรเดียวของศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นที่ติดอันดับนั่นเอง โดยหนังสือพิมพ์นะผมของมาก้าของประเทศสเปนได้จัดทำโครงการนะฮะตราสัญลักษณ์สโมสรฟุตบอลที่สวยที่สุดในโลกขึ้นมาและทำการสำรวจแฟนฟุตบอลทั่วโลกรวมกว่าแล้ว 14 ล้านคนและปรากฏว่าตราสัญลักษณ์ของทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอส เป็นสโมสรเดียวของเจลีกที่ติดอันดับอยู่ที่ 12 ด้วยคะแนน 27,600 น้อยกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของอังกฤษซึ่งมีอันดับที่ 11 ด้วยคะแนนโหวต 29,700 คะแนนแต่ก็มีอันดับสูงกว่าทีมอื่นอย่างเอซีมิลาน ของอิตาลีนะผมอยู่อันดับที่ 22 อาร์เซนอลของอังกฤษอยู่อันดับที่ 25 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ของเยอรมนีอยู่อันดับที่ 29 ครับนะผมเป็นว่าตราสัญลักษณ์ของสโมสรของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนี้ถือว่าขลังจริงนะผมและก็มีมานานแสนนานแล้วและดูแล้วว่าทางเขาเรียกว่ามีดีกรีที่ไม่เป็นรองใครในชาติใดในโลกนี้เลยทีเดียวนะฮะถือว่าเป็นโชคดีของเจ้าอุ้มที่สุดแล้วนะฮะที่ทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเลือกเจ้าอุ้มเข้ามาร่วมทีมและก็ได้แชมป์เจลีกไปพอดิบพอดีเลย เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฟุตฟิตไทยแลนด์เห็นหน้าอย่าเผลอด่าภาษาไทยเชียวนะเพราะพี่แกก็ด่าสวนอย่างแน่นอน นักเตะอาชีพที่ถวิลหาคือเรื่องของความสำเร็จรวมไปถึงเรื่องของรายได้ทุกอย่างจะต่อยอดสู่เส้นทางต่างๆในแบบฉบับของฟุตบอลทั้งเรื่องการก้าวไปติดทีมชาติรวมไปถึงการเก็บหอมรอมริบสำหรับอนาคตแต่ระหว่างการเดินทางในการค้าแข้งของต่างประเทศต่างๆนั้นที่ไม่ใช่ชีวิตในดินแดนถิ่นฐานลูกหนังของตัวเองก็คือเรื่องของความประทับใจการเรียนรู้เพื่อเดินหน้าในการสร้างความสำเร็จต่างแดนเรื่องแรกที่จะต้องทำก็คือการปรับตัวให้เข้าถึงกับวัฒนธรรมต่างๆได้อย่างรวดเร็วมากที่สุดนะฮะนี่คือข้อได้เปรียบสำหรับนักเตะอาชีพในเส้นทางเดินของอาชีพลูกหนังนั่นเอง โดยเรื่องแรกนั้นที่นอกเหนือจากการปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศเรื่องของอาหารการกินสิ่งที่ติดตัวไปจนวันตายก็คือเรื่องของภาษาในประเทศที่เดินทางไปค้าแข้งหรืออย่างแย่ที่สุดก็คือเรื่องของภาษาสากลนั่นคือการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษเป็นพื้นฐานการติดต่อโลกของฟุตบอลอาชีพสำหรับในเมืองไทยแล้วมีแข้งนอกต่างแดนหลายรายนะครับจากทั่วโลกที่กระโดดมาเริ่มและก็จบวิถีลูกหนังอาชีพที่นี่เหมือนกันเพราะเป็นปัจจัยมากมายทั้งเรื่องของความชื่นชอบหลงไหลชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเอง ทุกอย่างถูกสร้างสรรค์และก็ถูกสรรสร้างเพราะฟุตบอลในลีกเมืองไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบันมักเห็นนักเตะต่างชาติที่มีความรู้ความเข้าใจภาษาไทยทั้งการพูดฟังอ่านเขียนบางรายถึงขั้นเขียนตอบโต้ได้นี่คือเราขุนพลแข้งนอกที่จะเล่นฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนานนะฮะและสามารถปรากฏน้ำเสียงออกมาสื่อสารด้วยภาษาไทยแบบชัดเจนเรื่องราวเหล่านี้นอกเหนือจากความรักที่พวกเขามีให้กับประเทศไทยแล้วนั้นหากวิเคราะห์วิถีฟุตบอลอาชีพของเขานอกจากฝีเท้าที่ดีการสื่อสารที่ต้องปรับปรุงพัฒนายังส่งผลให้อาชีพไปได้แบบสุดๆในไทยลีกอีกต่างหาก เรามาดูกันดีกว่านะผมว่ามีใครกันบ้างนะฮะที่ด่าเป็นภาษาไทยได้แล้วก็ด่าไทยกลับคืนมาได้อย่าหลงไปเผลอด่าพี่แกกันแล้วกันนะครับ คนที่1อาเดบาโยกาเดโบของประเทศไนจีเรีย โดยอดีตกองหลังสโมสรฟุตบอล BEC เทโรศาสนะอย่างอเดบาโยนะฮะที่ปัจจุบันอายุอานามก็ย่างเข้าปีที่ 45 แล้วยังง่วนกับการใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย พร้อมกับดำเนินชีวิตไปด้วยฟุตบอลปัจจุบันนะครับดำรงตำแหน่งกุนซือของสุพรรณบุรี FC ในศึกฟุตบอลไทยลีก1โดยจุดเริ่มต้นของฟุตบอลเมื่อ 22 ปีที่แล้วในถิ่นมังกรไฟความผูกพันที่แน่นแฟ้นในวิถีไทยจึงเกิดขึ้นแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่โยกไปเล่นในลีกอินเดียและก็อินโดนีเซียโดยเดบาโยคนนี้ประสบความสำเร็จกับเทโรศาสนะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดแต่ที่พีคสุดๆก็คือเขาสามารถปรับตัวเข้ากับเมืองไทยได้อย่างเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะฮะซึ่งเมื่อเขาจะเลิกเล่นไปแล้วเรื่องของภาษาไทยสื่อสารได้อย่างชัดเจนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เจ้าตัวทำธุรกิจค้าขายส่งออกข้าวจากเมืองไทยกลับไปยังประเทศบ้านเกิดด้วยการที่เข้าใจทุกรายละเอียดในการสื่อสาร ต่อมาคนที่ 2 โคเน่คาซิม โมฮัมเหม็ด จากไอวอรี่โคสต์ สองพี่น้องจากไอวอรี่โคสต์อย่างโคเน่คาซิมนะฮะโมฮัมเหม็ด ถือว่าเป็นปรากฏการณ์แข้งต่างชาติในไทยลีกจากฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นสม่ำเสมอในช่วงเวลาที่ลงหลักปักฐานในประเทศไทยในทุกๆสโมสรจุดเริ่มต้นจากเอเจนต์ที่ชื่อสุไรมานที่ทำธุรกิจด้านพลอยเอาไปฝังตัวไว้ที่จังหวัดจันทบุรีพร้อมกับการเล่นฟุตบอลที่ทั้งคู่นะฮะจะเติบโตบนเส้นทางลูกหนังอย่างต่อเนื่องโดยโคเน่โมฮัมเหม็ดคนนี้สมัยเล่นให้กับธนาคารกรุงไทยถึงขั้นมีข่าวออกมาว่าดาวเตะรายนี้น่าจะโอนสัญชาติมารับใช้ทีมชาติไทยเลยขณะที่โคเน่คาซิมเส้นทางฟุตบอลของเขาก็โยกขยับเล่นให้กับนครปฐมโอสถสภาธนาคารกรุงไทยบางกอกกาสถ้าถามเรื่องของการสื่อสารภาษาไทยคู่พี่น้องคนนี้สามารถสั่งอาหารไทยแบบเน้นรสชาติได้เลยตอบโต้สนทนากับแฟนบอลฟุตบอลไทยกับสื่อมวลชนได้อย่างสบายรายของโคเน่คาซิมนี้ชื่นชอบศิลปินเสกโลโซเป็นอย่างมากช่วงที่โอสถสภาไปแข่งขันรายการพิเศษที่อินโดนีเซียดาวเตะจากโกสติวัวรายนี้ก็ขึ้นไปโชว์เพลงนะฮะสมซานได้แบบคล่องคีย์กันเลยทีเดียว ต่อมาคนที่ 3 โคเน่เซดูจากไอวอรี่โคสต์ อีกหนึ่งแข้งชาวไอวอรี่โคสต์ที่ฝังรากลูกหนังอาชีพในประเทศไทยอย่างยาวนานสำหรับโคเน่คนนี้ปัจจุบันอายุ 32 ปีมีชื่อเล่นให้กับสโมสรฟุตบอลกระบี่ FC ในศึกฟุตบอลลีกล่างจากจุดเริ่มต้นการใช้ชีวิตในเมืองไทยนะฮะในทีมสโมสรฟุตบอลนครสวรรค์รายการโปรวิเชียนลีกตั้งแต่ปี 2006 ลากยาวไปเรื่อยๆอีกหลายสโมสรทั้ง TOT บุรีรัมย์สงขลาสมุทรสงครามและก็กระบี่เรื่องราวนอกสนามของแข้งรายนี้มีให้ติดตามกันเป็นสักระยะหนึ่งแล้วพร้อมกับการพูดจาภาษาไทยได้อย่างเข้าอกเข้าใจถึงสมัยการค้าแข้งอยู่ที่ TOT ในยุคของโค้ชก๊อกพงพันธ์วงสุวรรณนะฮะบัญชาการคู่หูของเขาก็คือคลาวดิโอ ปรัสคาวมักแวนช์มอเตอร์ไซค์นะผมมาสนามแข่งขันกันบ่อยๆมีหลายครั้งที่เขาใช้ภาษาไทยในสนามหลายๆเรื่องเพื่อให้ชีวิตฟุตบอลของเขานั้นประสบความสำเร็จครั้งหนึ่งโคเน่เซดูคนนี้ก็เคยเปิดความลับเรื่องของชื่อโคเน่เนี่ยทำไมมีเยอะแยะในประเทศแถบแอฟริกา และเจ้าตัวก็ตอบกลับมาด้วยคำตอบไทยมาว่าโคเน่ที่นั่นก็อารมณ์ประมาณสมชายที่นี่มันคือชื่อยอดฮิตนั่นแหละครับโอ้โหนะฮะเหมือนกับว่ามันเป็นชื่อโบราณนะผมโคเน่แต่ว่าที่นี่เขาเรียกว่าสมชายหรือว่านายดำนายแดงอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนหนังไทยในสมัยก่อนที่ต้องมีชื่อคำว่าสมชายนำหน้านะฮะโอ้โหหนังดังสมัยก่อนเลยใครเกิดทันในยุค 80 นะผมต้องไปดูกันเลยทีเดียว เรามาดูคนต่อมาคนที่ 4 กันดีกว่าดิยุฟบิรัมจากไอวอรี่โคสต์เช่นกัน โดยไม่ว่าจะย่างก้าวเข้าสู่วัย 35 ปีแล้วสำหรับดิยุฟบิรัมคนนี้นะฮะยอดแข้งนอกระดับตำนานของวงการฟุตบอลไทยแต่ปัจจุบันยังยืนระยะเล่นอยู่บนลีกสูงสุดของเมืองไทยอย่างคงกระพันช่วงเวลาการเล่นฟุตบอลอาชีพในเมืองไทยนั้นแม้จะไม่ได้ยาวต่อเนื่องเพราะมีบางช่วงที่ย้ายไปเล่นในลีกเมียนมาให้กับยานาดาบอนส์นะฮะนั่นคือช่วงเดียวตั้งแต่ปี 2006 ถึง 2020 ที่หลบหนีจากไทยลีกชั่วพักชั่วคราวโดยบิรัมนั้นเริ่มเรียนรู้ภาษาไทยจริงจังตั้งแต่สมัยอยู่กับสมุทรสงคราม FC แถมพูดได้ชัดเจนสื่อสารได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวเป็นนักเตะที่ชอบพูดหยอกเอิงด้วยภาษาไทยนะฮะ แถมมีการขู่เพื่อนร่วมทีมกันอีกนะฮะในช่วงสัมภาษณ์ก่อนเกม ซึ่งก็สร้างสีสันให้กับวงการฟุตบอลไทยได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ต่อมาคนที่ 5 ซามูเอล เบงกา อาจีรา จากไนจีเรีย โดยซามูเอล เบงกา อาจีราคนนี้นะผมแข้งจากเมืองรากอสประเทศไนจีเรีย เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมุ่งหน้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เริ่มต้นฟุตบอลอาชีพนะฮะในอาเซียนในลีกของกัมพูชา กับสโมสรพนมเปญคราว FC ในยุคของโค้ชจิ๋วอิ่มอัมภัยนะฮะคุมทัพเมื่อฟอร์มเข้าตาจึงถูกดึงมาเล่นให้กับบางกอกกล๊าส FC ซึ่งอาจายี่คนนี้ชีวิตฟุตบอลของเขาส่วนใหญ่จะเล่นในลีกกัมพูชา แต่ช่วงมาเล่นในเมืองไทยให้กับ BG ชลบุรี สมุทรสงคราม ก็สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังเรื่องของการใช้ภาษาไทยก็ยอดเยี่ยมนะฮะ เขาเป็นนักเตะที่เข้าใจคำด่าไทยๆเนี่ยได้แบบชัดเจนเลย แถมมีการด่ากลับหยอกเอิงกับเพื่อนในทีมอีกต่างหากนะฮะ สมัยอยู่บางกอกกล๊าสเพื่อนๆในทีม รวมไปถึงสื่อต่างๆ ได้ให้ฉายาเขาว่า ไอ้ปี๊ดคลองสองนั่นเองครับ โอ้โหนะผมชื่อนี้ท่านได้แต่ใดมานะฮะ นี่เองครับผมที่มาของคำว่าชื่อไอ้ปี๊ดคลองสองโอ้โห <laughs> ต่อมานะผมคนที่ 6 นะฮะไดโยเชียกาจากไอวอรี่โคสต์ ไดโยคนนี้นะผมแข้งทีมเยาวชนของไอวอรี่โคสต์และตำนานสโมสรฟุตบอลกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดที่ปัจจุบันวัย 32 ปี ได้ retire จากการเป็นพ่อค้าแข้งไปแล้ว เนื่องจากอายุอานามที่มากขึ้น พร้อมกับปักหลักอยู่ที่เมืองไทยทำงานด้านฟุตบอลด้วยการเป็นผู้ฝึกสอนเยาวชน และผู้ช่วยผู้ฝึกสอนในฟุตบอลอาชีพ การปักหลักในชีวิตในเมืองไทยตั้งแต่ปี 2008 นะฮะ สมัยที่เมืองทองโลดแล่นระดับดิวิชั่น 1 ลากยาวมาจนถึงเลิกพร้อมกับการทำงานในเมืองไทย จนถึงทุกวันนี้ 13 ปีแล้วภาษาไทยของดานโยคนนี้แตกฉานมากๆ ชนิดที่เข้าใจทุกรายละเอียด ทั้งการพูดชม การเยินยอ หรือแม้กระทั่งคำด่า นอกจากเรื่องของฟุตบอลแล้วที่ทำให้เขาไม่พลักพลาดใจจากเมืองไทยแล้วนั้น ความรักที่มีต่อประเทศเรานะฮะยังเป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้ดานโยคนนี้มีความสุขมากๆในยามใช้ชีวิตที่เมืองไทย และคนสุดท้ายนะผมจอห์นบาโจจากมาดากัสการ์ กลายเป็นขวัญใจแฟนบอลสุโขทัย FC ไปซะแล้วนะฮะผมสำหรับจอห์นบาโจอดีตกองกลางทีมชาติมาดากัสการ์ที่ออกมาเผชิญโชคชะตาในฟุตบอลไทยด้วยการร่วมทดสอบฝีเท้ากับทีมท่าเรือในปี 2015 แต่ครั้งนั้นติดขัดเรื่องสัญญาเล็กน้อย จึงตัดสินใจโยกไปเล่นให้กับสุโขทัย FC พร้อมกับฉายแววการเล่นได้อย่างเอกอุทะลุองศาเดือดเลยนะฮะเชือดเฉือนอารมณ์เกมรับคู่แข่งแบบขาดลอยด้วยความเร็ว เรื่องในสนามตลอด 5 ปีที่ผ่านมา พี่โจคนนี้ก็กลายเป็นเทพบุตรลูกหนังอย่างเต็มตัว ขณะที่เดียวกันนะผมเรื่องนอกสนามไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันของพี่โจนอกจากจะเรียบง่ายแล้ว เรื่องของการปรับตัวกับวัฒนธรรมไทย ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะการสื่อสารด้านภาษาไทย ถือว่าทำได้ดีไม่แพ้เรื่องในสนามกันเลยทีเดียวครับ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะนักเตะต่างชาติที่มาค้าแข้งในเมืองไทย แล้วฟุตฟิตฟอร์ไฟแถมด่าภาษาไทยได้อีกด้วยนะครับยังไม่พอแค่นั้นนะฮะใครไปนินทาเขานะผมหรือว่าใส่อารมณ์ในการพูดที่แบบว่าหรือว่าจะทำหน้าตานิ่งๆแล้วด่าเขานะฮะเขาก็จะรู้ว่าความหมายนั้นคืออะไรนะครับอย่าไปเผลอทำเชียวนะฮะไม่อย่างนั้นคุณจะโดนซัดสวนหงายเงิบกันเลยทีเดียวนะผมบอกไปเลยงานนี้ และนี่ก็เป็นนะครับผมเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 9 พฤษภาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ